เต๊ะ ศตวรรษข้องใจตำรวจไม่แจ้งข้อหาสามคนที่เหลือบนเรือทั้งที่รู้ว่าโกหก สำหรับกรณีที่เต๊ะ ศตวรรษ เศรษฐกรดาราที่เป็นเพื่อนสนิทของดาราสาวแตงโมนิดาที่เข้าไปร่วมสังเกตการชนสูตรศพรอบที่สองในฐานะตัวแทนของนางภนิดา ศิริยุทธโยธินคุณแม่ของแตงโมโดยช่วงหนึ่งเต๊ะ ศตวรรษได้ให้สัมภาษณ์ว่าตนได้สอบถามตำรวจตรงๆว่าทำไมจึงแจ้งความเพียงสองคนทำไมไม่แจ้งอีกสามคนและยังได้ฝากถึงคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในคดีถ้าได้ฟังอยู่เชื่อว่าแตงโมรักพวกเขาแต่คุณควรแสดงความรักกับแตงโมด้วยความจริงเพราะคดีนี้จะจบไม่ได้ถ้าไม่มีคนพูดความจริงเพราะแต่ละคนยังสื่อสารคนละทิศคนละทางดังนั้นถ้ายังไม่พูดความจริงการใช้เครื่องจับเท็จก็เป็นทางออกเดียวของเรื่องนี้อย่างไรก็ตามเต๊ะ ศตวรรษยังได้ให้ข้อมูลกับทางช่องสามอีกด้วยว่าผมถามตำรวจแบบซื่อๆถามแบบคนไม่รู้ข้อกฎหมายเลยว่าทำไมในเมื่อเห็นอยู่ว่าทุกคนโกหกแล้วทำไมตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาเพียงสองคนอีกสามคนทำไมไม่โดนด้วยครับส่วนคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องผมไม่ได้ไปเจอครับแต่ผมฝากข้อความนะครับถ้าเขาได้ฟังผมเชื่อแตงโมรักพวกเขาแต่คุณต้องสำแดงความรักของคุณด้วยความจริงคดีนี้จะจบไม่ได้ถ้าไม่มีคนพูดความจริง ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ komchadluek อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ และถ้าหากใครมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ